สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Zero to Profit Podcast ครับ ตอนนี้เรามาพูดคุยในอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจฮะ นั่นคือคำว่ารายงานการประชุม หลายคนไม่รู้จักคำนี้นะครับว่ามันคืออะไร ลองอธิบายกันครับ รายงานการประชุมคืออะไรครับนุช
คือรายงานการประชุมเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการทำธุรกิจโดยเฉพาะที่เป็นบริษัทจำกัดนะคะเกี่ยวข้องกับทุกๆบริษัทเลยแต่เจ้าของธุรกิจไม่เคยเห็นรายงานการประชุมนี้เลย
ครับ จริง จริง อันนี้พูดจริง
เออ
หลายคนอาจจะแบบ เอ๊ะ ฉันเปิดบริษัทมาตั้งนาน <laughs> มีรายงานการประชุมด้วยเหรอฉันไม่เห็นต้องประชุมกับใครเลย
ใช่
แต่จริงๆมันมีไว้ทำอะไรครับ
ใช่คือจริงๆอ่ะมันมีไว้บันทึก มติในการประชุมนะคะระหว่างผู้ถือหุ้นเองหรือว่าระหว่างกรรมการของบริษัทนะคะไว้เป็นหลักฐานว่าเอ้ยเราเคยตัดสินใจเรื่องอะไรไปเราเคยเหมือน discussion เรื่องอะไรไปบ้างแล้วก็บันทึกไอ้สิ่งเนี้ยลงไปไว้นะคะเขาก็เลยเรียกว่ารายงานการประชุมนั่นเองค่ะ
แต่ทีนี้มันที่คนหลายคนบอกว่าไม่เคยทำเพราะว่าไม่เคยจัดประชุมเหรอหรือว่าจริงๆมันต้องทำเมื่อไหร่ยังไงฮะ
คือหลายคนคิดว่าเราไม่เคยจัดประชุมเราก็เลยไม่มีรายงานการประชุม
เออ ใช่ก็ปกติ <laughs> ก็นั่งคุยกันเองผู้ถือหุ้นนั่งกันเป็นกลุ่มธรรมดา
เออเออเออ เออแต่ว่าจริงๆแล้วกฎหมายกำหนดไว้ว่าจะต้องมีการประชุมจัดการประชุมสำหรับอีเวนต์หรือสำหรับรายการเหมือนอะไรต่างๆที่มันมีความสำคัญเนาะนุชยกตัวอย่างอันนึงก็คืออย่างเช่นสมมติพี่หนอมเปิดบริษัทแล้วอยากจะไป
อือฮึ
เปิดแบงก์ book แบงก์นะคะ
อืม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 
ธนาคารก็จะขอรายงานการประชุม
อืม
นะว่าคุณลงมติกันแล้วใช่ไหมว่าจะมาเปิดแบงก์กับธนาคารเราแล้วเปิดแบบไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยเออฉะนั้นเนี่ยโดยปกติแล้วเนี่ยมันก็ต้องมีการจัดการประชุมเกิดขึ้นอันนี้กรรมการเนาะรายงานการประชุมกรรมการนะคะแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งค่ะพี่หนอมที่บอกว่ากฎหมายกำหนดว่าเราจะต้องมีการจัดประชุมอย่างน้อย1ปีก็คือการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น
อ่าฮะอ่าฮะ อ่าโอเค อืม อันเนี้ยหลายคนก็บอกว่าไม่เคยประชุม <laughs> หลายคนบอกเอ้ยก็ไม่เคยก็เห็นแค่นักบัญชีเอางบมาให้เซ็นแล้วก็จบนี่อืม
เอ อ ใช่ คือกฎหมายกำหนดไว้เลยบอกว่าใน1ปีเนี่ยเราต้องมีการจัดประชุมอย่างน้อย1ครั้งเพื่ออนุมัติไอ้ตัวงบการเงินตรงนี้นี่แหละพี่
ครับอืม
เออซึ่งบางครั้งเราก็อาจจะไม่ได้ประชุมกันจริงแต่ว่ามันก็ต้องมี
อือฮึ
paper
ชอบจังเลย
ในส่วนนั้น
ชอบคำนี้จังเลยคือจริงๆหลายคนจะบอกโหไม่เคยได้ยินไม่เคยรู้เลยแต่จริงๆมันต้องทำเนาะ สำหรับคนที่สนใจอบรมบัญชีออนไลน์กับ CPD Academy ง่ายๆที่บ้านอย่าลืมกรอกโค้ด CPD 10 รับส่วนลด 10% ก่อนจ่ายเงินนะครับ ถ้าแบบเบสิกสุดสมมติไม่มีการประชุมกรรมการเมื่อกี้แยก2อันก่อนเนาะมีประชุมกรรมการ
<laughs> อืม ค่ะ
กับประชุมผู้ถือหุ้นพี่ถามแบบนี้ก่อนเพื่อความชัวร์ถ้ากรรมการมีคนเดียว
ค่ะ กรรมการมีคนเดียว
ต้องประชุมกรรมการไหม
ประชุมกับตัวเองถูก
ก็คือต้องทำเหมือนเป็นบันทึกขึ้นมาว่า
ใช่
เป็นมติที่ประชุมโดยฉันประชุมกับตัวเองแต่ถ้ากรรมการมีหลายคนทุกคนที่เป็นกรรมการก็ต้องมีการลงชื่อ
ใช่ ใช่ก็เข้าร่วมประชุมใช่
เซ็นชื่อไปว่าเข้าร่วมการประชุมโอเคอันนี้เพื่อให้เคลียร์คือกรรมการมีหน้าที่ตัดสินใจต่างๆเมื่อมีความเห็นตกลงร่วมกันอันนี้ต้องทำรายงานการประชุมกับอีกอันนึงเมื่อกี้ที่บอกคือผู้ถือหุ้น
อืม ใช่ อืม
อันนี้คือประชุมผู้ถือหุ้นคือส่วนของคนมีเจ้าของละคนที่เป็นมีความเป็นเจ้าของเป็นเจ้าของธุรกิจที่ลงหุ้นลงทุนไปอันนี้คือเขามาต้องประชุมอย่างน้อยปีละ1ครั้ง
ใช่ ใช่ ปีละหนึ่งครั้งใช่เพื่อ
อืม
อนุมัติงบการเงินแล้วก็มีอาจจะมีคนไม่เคยรู้เรื่องนี้คือสมมติถ้าเราเปิดบริษัทมาอย่างน้อยใน6เดือนนะคะเราจะต้องมีการจัดประชุม1ครั้งนะคะ
ครับ
ซึ่งเป็นการประชุมสามัญผู้ถือหุ้นด้วย
ต้องมีการประชุมสามัญผู้ถือหุ้น1ครั้งนะอย่างน้อย 1ครั้งแต่เขาที่เขาบอกว่าเขาไม่ประชุมกันแล้วจริงๆมันคืออะไรเช่นประชุมอนุมัติงบการเงินก็ไม่เคยมีใครประชุม
อืม อ่า ก็อาจจะเกิดจากสำนักงานบัญชีก็ดำเนินการให้ว่าแบบประกาศประชุมลงในหนังสือพิมพ์นะแล้วก็เชิญทุกคนมาประชุมแล้ววันนั้นน่ะเป็นวันที่30เมษายนนะคะคนก็อาจจะแบบไม่ได้มาประชุมหรือไม่มีใครรู้เรื่องอ่ะก็คือแน่นอนว่างบเนี้ยมันต้องได้รับการอนุมัติอยู่แล้วก็เลยแบบ
อืมอืมอืม อืม ครับ ครับ อืม
ใช้วันเนี้ยเป็นวันที่เราประชุมกันแล้วก็จะมีรายงานการประชุมตัวเนี้ยเกิดขึ้นมานะคะ
อ่า ครับก็ถึงจริงมันก็ต้องมีแหละก็ลองถามบัญชีก็ได้เขาอาจจะทำไว้ทำเป็นอะไรอย่างนี้ให้แต่ว่าอาจจะไม่ได้ประชุมจริงเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ถ้าเราแยกภาพให้ชัดนะครับถ้าเป็นธุรกิจขนาดเล็กมันอาจจะพวกนี้อาจจะไม่ได้เกิดขึ้นเลยถูกไหมอาจจะไม่ได้แบบเห็นชัดเจนแต่ว่าถ้าเป็นธุรกิจขนาดใหญ่ใครที่แบบเคยซื้อหุ้นเคยลงทุนเนี่ย
อืม ใช่ อืม อืมใช่ อืม อืม
น่าจะเห็นหนังสือเชิญประชุม
ใช่ ถูกต้อง
ซึ่งเราอาจจะไปหรือไม่ไปก็ได้แต่ว่าเวลาไปประชุมเนี่ยมันต้องมีเสียงส่วนใหญ่ถึงกำหนดอะไรแบบนี้นะครับก็ต้อง
ใช่ อืม ใช่
ไปโหวตไปให้สิทธิ์ไปอะไรอย่างนี้ซึ่งถ้าเกิดเราไม่ได้เป็นเสียงส่วนใหญ่หรือองค์ประชุมมันครบก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืมรู้ว่าควรจะแบบเหมือนทำความเข้าใจเรื่องนี้ดีๆนิดนึงเพราะว่าบางทีอะสมมุติเราเป็นผู้ถือหุ้นส่วนน้อยอะเราอาจจะแบบเหมือนไม่ได้เข้าประชุมแล้วเราก็เลยพลาดการตัดสินใจอะไรบางอย่างไปนะคะ
อืม ครับ อืม อืม
ซึ่งอันเนี้ยก็น่าเสียดายเนาะสำหรับคนที่เป็นผู้ถือหุ้น
ใช่ อ่าโอเคดังนั้นสำคัญจริงๆแล้วถามว่ามันมีความสำคัญไหมถ้าพูดกันตรงคือแม้ว่าเราจะไม่รู้จักไม่เคยเห็นแต่จริงๆแล้วรายงานการประชุมมันเป็นรายงานที่มีความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกรร่มการที่ตัดสินใจร่วมกันว่าจะทำอะไรหรือในส่วนของผู้ถือหุ้นที่ต้องมีการประชุมประจำปีเพื่ออนุมัติงบการเงินหรืออาจจะมีเรื่องอื่นๆอีกนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญที่ต้องศึกษาแล้วก็เรียนรู้ไว้ก็หวังว่าตอนนี้จะทำให้เข้าใจเรื่องของรายงานการประชุมมากขึ้นนะครับผมแล้วพบกับเราสองคนฮะในตอนต่อไปได้ครับวันนี้ลาไปก่อน
นะคะ อืม ใช อืม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ